พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเนี่ย
ครับ
นะครับอยู่ในองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับก็คือก่อตั้งมาทีหลังหมายถึงว่าตึกเนี้ยสร้างมาทีหลังนะครับ
ครับ อะฮะ
เปิดใช้ประมาณปี 2500โทษครับ 2543
ครับ
ใช่ไหมครับ คอลเลกชันแรกหรือว่าตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่ได้มาก็คือคอลเลกชันของคุณบุญส่งเนี่ยที่มาเป็นเหมือนตัวอย่างตั้งต้นที่ทำให้เกิดพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นมานะครับตัวอย่างนั้นที่สำคัญจริงๆก็คือจะมีนกประมาณเกือบ 4,000 ตัวอย่าง
อะฮะ อืม อะฮะ อืม อืมอันนี้ถือว่า
ใช่ไหมครับ
ครอบคลุมทั่วประเทศไหมครับ
ก็คุณหมอเก็บไว้ทั่วมาจากหลายๆที่ทั่วประเทศนะครับแต่อาจจะไม่ครบทุกชนิดนะครับเพราะบางชนิดก็
อืม อืม
มีการเจอใหม่หรือว่าสมัยนั้นมันก็หายากคุณหมอก็ไม่ได้เก็บไว้อะไรเงี้ยนะครับก็เอาเท่าที่มีแล้วตัวอย่างพวกนี้มันเป็นตัวอย่างที่สำคัญก็คือเป็นตัวอย่างที่คุณหมอใช้เป็นตัวแทนในการวาดภาพ
อะฮะ อืม อะฮะ อืม
ทำคู่มือดูนกให้กับคนไทยได้อ่านนั่นแหละนะครับก็คือเป็นตัวอย่างชุดเดียวกันใช่ไหมครับนอกจากนั้นก็จะมี
อะฮะ อืม อะฮะ อืม
ตัวอย่างของพวกเขาสัตว์นะครับอย่างเขาสัตว์เนี่ยก็จะมีประมาณ100
อืม
กว่าคู่ที่คุณหมอมอบไว้ให้นะครับมีทั้งสัตว์ไทยและสัตว์ต่างประเทศที่สำคัญของสัตว์ไทยก็อย่างเช่นกูปรีที่อาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วหรือว่าเขาสมัน
อะฮะ อืม ครับ อืม ครับ
ท
อืมสูญพันธุ์ไปี่แล้ว
สูญพันธุ์ไปแล้วแน่ๆนะครับซึ่งคุณหมอเขาเหล่านี้ส่วนใหญ่อย่างที่บอกก็คือเป็นเขาที่
อะฮะครับ
ตามประวัติก็อาจจะมีบางส่วนที่คุณหมอเขาเก็บไว้นานแล้วที่ล่าเองบ้างนะครับ
ครับ อะฮะ
แต่ส่วนใหญ่เป็น
ครับ
เขาที่คุณหมอสะสมมา มันมีหลายที่มานะครับอย่างเช่นบางอย่างเนี่ยได้มาจากการแลกเปลี่ยนจากต่างประเทศ
อะฮะ อืมอะฮะ
หรือบางอย่างได้มาจากคุณหมอไปรักษาตามต่างจังหวัด
อืมแล้วเขาก็มอบให้
แล้ว มอบเขาเนี่ยมาเป็นค่ารักษาคุณหมอไม่เก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าคุณหมออยากได้เขามาไว้สำหรับในการ
อ๋ออะฮะๆอาครับ
ศึกษา
อื
นะครับที่สำคัญก็อย่างเช่นเขาสมันนะครับที่อาจจะหาดูที่อื่นได้ยากแล้วเราที่นี่เราก็เก็บไว้ประมาณสัก
ม อะฮะ อืม อะฮะ
30-40 คู่ได้นะครับ
อืมผลงานครับของท่านคุณหมอบุญส่งที่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนี่มีอะไรบ้างครับ
ถ้าเป็นในเรื่องของกฎหมายก็อย่างที่บอกก็คือการผลักดันกฎหมาย2ฉบับที่ชัดเจนนะครับก็คือการผลักดันพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าแล้วก็พระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เข้าถึงกับคนทั่วไปได้ง่ายๆแล้ว
ครับ อะฮะ ครับ อะฮะ
มันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าที่เข้าไปใช้ประโยชน์แล้วคิดถึงคุณหมอนะครับก็คือเรื่องของตำราหนังสือนะครับคุณหมอแต่งตำราไว้เยอะที่เด่นๆที่สุดก็คืออย่างเช่นที่บอกก็คือคู่มือดูนกนะครับเพราะว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ยกิจการดูนก
ครับ อืม อืม อะฮะ คู่มืออา ครับ
ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่ได้รับความนิยมปัจจุบันนี้นะครับ
อะฮะ
น่าจะมาเกิดจากการผลักดันของคุณหมอเหมือนกันเพราะเมื่อก่อนคุณหมอ
อืม
สมัยที่เริ่ม เอา พยายามจะผลักดันให้เกิดการอนุรักษ์เนี่ยคุณหมอตั้งนิยมภัยสมาคมนิยมภัยสมาคมนะครับเป็นการรวบรวมพวกที่สนใจธรรมชาติอะไรเงี้ยศึกษาธรรมชาติมารวมกันไว้แล้วก็เอากิจกรรมดูนกเนี่ยใส่ไว้ในนั้นใช่ไหมครับตอนหลังก็พัฒนามาเป็นชมรมดูนกจนเป็นสมาคมอนุรักษ์นกและธรรมชาติในปัจจุบันใช่ไหมครับเรื่องนกเนี่ย
อะฮะ อืม ครับ อืม อะฮะ อืมก็ค่อยๆขยายออกมาเรื่อยๆครับ
ใช่เรื่องนกเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นเรื่องที่เด่นที่สุดของคุณหมอแต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับคุณหมอแต่งตำราไว้มากเลยนะครับ
ครับ อืม
ที่รู้กันดีอย่างเช่นก็ที่สำคัญสำคัญนะอย่างเช่นคู่มือ Mammal of Thailand นะครับก็คือคู่มือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมของประเทศไทยนะครับแต่งมาตั้งแต่น่าจะประมาณปี
อะฮะ อืม
2520อะครับ
ครับ
จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีเวอร์ชั่นใหม่ท
อืม
ี่แบบน่าสนใจหรือว่าทำโดยคนไทยแบบนั้นอีกนะครับแล้วตำราเล่มนั้นเหมือนกับเป็น
อะฮะ อืม
ฐานข้อมูลที่สำคัญของสัตว์เมืองไทยเลยนะครับ
อะฮะ อืม
ซึ่งข้อมูลจากตำรานั้นก็มาจากส่วนหนึ่งก็มาจากการค้นคว้าเพิ่มเติมแล้วก็ประสบการณ์ของคุณหมอบุญส่งนะครับภาพถ่ายหรือว่าตัวอย่างอย่างเช่นสัตว์บางอย่างต้องใช้เขาในการจำแนกใช้ฟันในการจำแนกอ่ะก็เป็นตัวอย่างที่ของคุณหมอบุญส่งสะสมเอาไว้นะครับแล้วปัจจุบันก็มาอยู่ที่นี่นะครับในบางส่วนื
อะฮะ อืม ครับ อะฮะ อืม อ ม
นะครับนอกจากนั้นยังมีคู่มือดูผีเสื้อเล่มแรกของเมืองไทย
ครับ โอ้โฮ
นะครับ คู่มือ เกี่ยวกับพวกการอนุรักษ์ต่างๆนะครับแล้วก็แต่งเป็นคล้ายๆเป็นนิยายอย่างที่บอกว่า
ครับ อืม
เป็นเรื่องเล่า
อะฮะเป็น
สอดแทรกความรู้อย่างเช่นชีวิตของฉัน
อะฮะ
ลูกกระทิงอย่างเงี้ยนะครับหรือเรื่องธรรมชาตินานาสัตว์นะครับที่เป็นบทความเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เด็กๆเยาวชนอ่านแล้วก็เข้าใจด้วยตัวเองเลยครับผมมีความรู้สึกบางทีผมยังรู้สึกว่าอึ้งเลยว่าท่านใช้เวลาไหนในการทำให้ได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่าท่านก็เป็นหมอต้องรักษาคนต้องมีอาชีพต้องดูแลครอบครัวต้องหลายๆอย่างแต่ว่าผลงานของท่านมันมีมหาศาลมากเลยครับก็
อืม ครับ อืม อืม อะฮะ อืม ใช่ อะฮะ อืม
มันก็น่าทึ่งเหมือนกันว่าท่านใช้เวลา
อะฮะ
แค่ไหนในการทำ
อืม คุณผู้ชมครับผมเนี่ยชักอยากจะเห็นของสะสมของคุณหมอบุญส่งท่านนี้แล้วล่ะครับว่าจะมีความน่าสนใจและมันกลายเป็นสมบัติของชาติได้ยังไงครับ แต่เราก็คงต้องไปติดตามกันต่อในครั้งหน้าครับเพราะว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับและท่านผู้ชมที่ชื่นชอบเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับก็สามารถติดตามรายการ Most Exclusive นะครับได้ทางช่อง Most Channel ครับและท่านผู้ชมที่พลาดการติดตามก็สามารถติดตามได้ย้อนหลังนะครับทาง YouTube ครับในชื่อ Most Exclusive PSI 94 ครับและสำหรับผู้ที่อยากจะติชมหรือว่าคอมเมนต์รายการนะครับก็สามารถเข้าไปได้ที่ www.facebook.com/mostexclusivepsi94 ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาผมหลังเล่นต้องขอลาไปก่อนสวัสดีมากครับ
มันเป็นมรดกของคนทุกคนทุกคนสามารถเข้ามาศึกษาที่นี่ได้นะครับ
อืมเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้เลย